เอาก็มารีวิวเกมใหม่นะคะไม่ใช่เกมใหม่หรอกแต่ว่ามันอัปเดตแล้วนะ อุ้ย นี่ค่ะคือในตัวเกมมัน มีของมีค่าเยอะกว่านี้นะแต่ว่าจะหาเห็นแค่นี้เอาไม่ใช่หรอกแต่ว่าแบบไม่อยากจะใช้อาวุธอื่นนะมันค้างนะ คืออยากจะพาไปดูอาวุธลับที่ซ่อนในเกมแล้วกันแต่ว่ามันมีค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งจะเอาแค่ยกตัวอย่างเอาแค่2อันนะคะอันแรกคือมันจะอยู่ตรงล็อกเกอร์ตรงนี้นะ อีกอันหนึ่งเอ้ยต้องอยู่ตรงบันได ต้องอยู่ตรงบันไดนะคะ ทำไมโทรศัพท์ค้างจังเนี่ย แป๊บนึงนะคะทุกคน มันค้างอ่ะ ได้ละ อีกในห้องนึงมันจะอยู่ในห้องชมรมดอกไม้นะคะมันจะมีเลื่อยไฟฟ้าอยู่นะแต่แป๊บนึงนะเอ้า มันปิดเองอะ โอเคค่ะ นี่มันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ฆ่าได้จริงๆนะ <laughs> กางเกงในโผล่อะดูดิคือตัวเกมเนี่ยมันยังไม่มีการอัปเดตมานะคะแต่อันนี้เป็นเวอร์ชัน2ที่อัปเดตมาเนาะก็อาจจะยังภาพไม่สวยเท่าไหร่นะ อันนี้จะอัดคลิปได้มั้งมันก็เลยกระตุกนะคะทุกคน แต่เอาจริงตัวเกมเนี่ยมันไม่กระตุกเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราอัดคลิปมั้งมันก็เลยกระตุกนะเอาข้าไม่ไปด้วยอ่ะ ไอคนนั้นมันหนีค่ะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรนะเราตามทันอยู่แล้วเนาะเพราะว่า ในอันนี้นะคะคือห้องหนังสือมันยังไม่อัปเดตเนาะก็เพราะ ห้องหนังสือยังไม่อัปเดตคือห้องหนังสือมันยังไม่อัปเดตแค่คิดว่าอัปเดตให้แบบว่า ให้มันล้มทับคนได้แต่อันนี้เกมยังไม่สมบูรณ์นะคะทุกคนมันก็เลยแบบยังเล่นติดๆขัดๆอยู่เนาะรอมันอัปเดตเดี๋ยวมันก็อาจจะมีอัปเดตเรื่อยๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เสือกนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นเอาตกแมปตายค่ะ